สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก ESpresso is love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆ มาสั่งกาแฟที่ Arabica นะคะ สาขาที่ Icon Siam เนาะ ก็ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เดี๋ยวสำลีจะพาไปดูว่าเราจะสั่งกาแฟจากที่นี่ยังไง ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะไปตรงที่เคาน์เตอร์ ให้สังเกตที่มีน้องผู้หญิงเสื้อสีเหลือง ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ข้างหน้านะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราดูเมนูแล้วก็บอกน้องพนักงานน้องบาริสต้าว่าเราจะเอาอะไรนะคะ มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกแล้วก็เลือกเมล็ดนะคะสำหรับสำลีสำลีเลือกเป็นลาเต้เมล็ดเป็นเอธิโอเปียนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ใบเสร็จเรามานะคะ ในใบเสร็จนั้นมันก็จะมีหมายเลขคิวของเรานะคะ เราก็ดูคิวของเราว่าได้หมายเลขที่เท่าไหร่ จากนั้นเราก็ รอฟังเสียงน้องบาริสต้าขานเรียกชื่อเลขของเราแล้วก็เดินไปรับกาแฟนะคะ ก็สำลีจะฆ่าเวลาด้วยการเดินดูรอบๆร้านค่ะเพื่อนๆ ซึ่งร้านเขาเนี่ยก็ ตกแต่งเป็นสไตล์สีขาวนะคะ ก็ทำให้รู้สึกสบายตามากๆเลย ที่นี่เขาก็จะคั่วกาแฟด้วยนะ นี่ อันนี้เขาก็จะโชว์เมล็ดกาแฟให้เราดู ก็จะมีแบบหลากหลายมากๆเลยค่ะ สำหรับราคาที่นี่นะคะ ตัวลาเต้เอธิโอเปียที่สำลีซื้อดื่มเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 170 บาท ถ้าเพื่อนๆได้ไป Icon Siam ก็ลองไปชิมดูนะ นี่เมล็ดเยอะมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ เวลาที่เราจะไปสั่งกาแฟที่ Arabica เนาะก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ จากนั้นเนี่ยก็ดูเมนูแล้วก็เลือกว่าเราจะสั่งอะไรนะคะเขาก็จะมีเมนู Coffee Non Coffee ปกติเลย เมื่อเราเลือกเมนูได้แล้วถ้าเป็นเมนูกาแฟใช่ไหมเราก็เลือกว่าจะเอาเมล็ดแบบไหน เขาก็จะมีเมล็ดให้เลือกนะคะ จากนั้นเมื่อเราจ่ายเงินแล้วเราก็จะได้ใบเสร็จ เราก็ดูหมายเลขใบเสร็จเราว่าหมายเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็รอฟังเสียงน้องบาริสต้าขานเรียกชื่อเมนู แล้วก็เรียก number เราค่ะ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ลองไปก็คอมเมนต์มาบอกสำลีด้วยนะว่าชอบไหม นี่ น้องกำลังคั่วกาแฟค่ะ แอบดูแอบดู <laughs> บ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ